สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนมักปั่น Channel นะครับ วันนี้เราจะออกปั่น ขึ้นดอยครับ วันนี้จะปั่นขึ้นดอยนะครับ ท่ามกลางอากาศดีมากครับ วันนี้อากาศดีมาก อากาศเย็นสบายครับ ดีมากครับ ตามท้องทุ่งนา มีหมอกครับ ตามทุ่งนามีหมอก หมอกหนาด้วยครับวันนี้ หมอกหนาด้วย เราจะขึ้นดอยสุเทพนะครับ ข้างบน จะมีใครขึ้นไปบ้างไม่รู้นะครับ เราจะตามขึ้นไปครับเราจะไป ขึ้นดอยสุเทพดูครับ เราจะขึ้นดอยสุเทพนะครับ หากลุ่มขึ้นดอยสุเทพกัน ไปครับไป วันนี้ขึ้นดอยสุเทพนะครับ ถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม คนมักปั่น Channel นะครับ ไปครับเดินทางครับ เราจะขึ้นดอยสุเทพกัน ไปครับไป ครับ กำลังหาขาแรงขึ้นดอยสุเทพครับ
ขาแรงขาแรง
กำลังหาขาแรงขึ้นดอยสุเทพ
สวัสดีเจ้า
นะหัวลากจะพาขึ้นดอยสุเทพครับวันนี้
เราสุเทพเนาะ
<laughs> ไปดอยสุเทพไหมครับ
เจ้าไปไป ไปถามลุงทองกันเด้อ
<laughs> ไม่ต้องกลัวไปเลยไม่ต้องถามหรอก
วันนี้จะเพิ่มลืมไปวันนี้จะไปงานศพอยู่
อ๋อ
งานศพญาติลุงทองอยู่
ครับ
เจ้า
วันนี้ไม่ต้องไปแล้วครับ ไปดอยสุเทพดีกว่า
ฮะ ไปเที่ยวดีกว่าเนาะ
ครับ
ออกกำลังกายเนาะ
ครับผม
เจ้า
ไปครับไป
ไปมาคนเดียวเหรอ
ไปคนเดียวครับ
ผมสวยขึ้นหน้าหวานตั้งเตื้อน่ะ
ได้ครับ
เรียกว่าผมวิก
จริงครับ
คุยกับลุงทองว่าผมสวยดี
อ๋อครับผม ไปครับไป ครับไปตอนนี้เราออกปั่นเส้นเลียบคันคลองนะครับ เข้าสามแยกแม่เหีย เส้นเลียบคันคลองครับไป ออกสามแยกแม่เหียนะครับ นะครับอย่าไปอยู่ สวัสดีครับ ไปครับการปั่นวันนี้จัดอยู่ที่ หน้า หอประชุมนะครับ น่าจะอยู่ที่หน้าหอประชุม ดีครับเราจะได้ขึ้นดอยง่ายหน่อย มาครับขึ้นดอยครับ ครับ วันนี้เราจะเข้าขึ้นดอยสุเทพนะครับ เรามาเยือนถิ่นคนเฝ้าดอยสักหน่อยครับวันนี้ ออกมาเยือนถิ่นคนเฝ้าดอยสักหน่อย พี่น้องคนเฝ้าดอยครับ พี่น้องคนเฝ้าดอยขึ้นดอยไหมครับวันนี้ ออกมากี่ท่านครับ เจอกันครับผม คนเฝ้าดอยครับ ไปคนเฝ้าดอยครับเจอกันครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นจากลานครูบาศรีวิชัยขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ วันนี้ไม่รีบครับวันนี้ไม่รีบ ไปเรื่อยๆครับ นะครับไป ตอนนี้เราก็ถึงวังบัวบานแล้วนะครับ ผ่านวังบัวบานแล้ว นะครับไป เรามีคู่ลากแล้วคู่ขึ้นดอยแล้ว นะครับขึ้นเนินขึ้นเนิน ไปครับไปขึ้นไปเรื่อยๆครับ ไปขึ้นลิงยาวมณฑาทานครับ ลิงยาวๆเนินยาวๆของมณฑาทานครับ ไปครับไป หน้าวัดผาลาดนะครับ ถึงหน้าวัดผาลาดแล้ว ไปเรื่อยๆ นะครับไป ผ่านจุดชมวิวน้ำตกผาลาดนะครับ ตรงสะพานผาลาดแล้ว นะครับขึ้นไปเรื่อยครับ ครับ ตอนนี้เราผ่านศูนย์ไฟป่ามาแล้วนะครับ ศูนย์ไฟป่า ศูนย์ระงับไฟป่าน้ำ มาแล้ว ขึ้นวิวหนึ่งครับ ขึ้นไปวิวหนึ่งครับ ไป ตอนนี้เราออกจากจุดชมวิวที่หนึ่งแล้วนะครับ เราขึ้น วัดพระธาตุนะครับ ไป ขึ้นไปวัดพระธาตุนะครับไปครับไป ขึ้นไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆ ชอบคำคมพี่เขาจังเลยครับ ขอแค่ก้าว ขอแค่ก้าว ขอแค่ก้าวเราก็ไปแล้วครับ ไปไปไป จะก้าวหน้าหรือก้าวหลัง ได้ครับขอแค่คนละก้าว ขอแค่ก้าว ไปไป ไปเรื่อยๆครับขึ้นไปเรื่อยๆ สวัสดีครับ ไป ขึ้นเนินไปเรื่อยๆครับเนินไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ บางคนวิ่งขึ้นลงมาแล้วครับเรายังไม่ได้ขึ้นไปเลย บางท่านลงมาแล้ว เรายังไม่ได้ขึ้นไปเลย ไปครับไป โอเคครับผม ครับสวัสดีครับผม ไปต่อครับขึ้นไปต่อ โอเคเราขึ้นมาถึงหอดูดาวนะครับ หอดูดาวแล้ว ครับ สวัสดีครับ ไปครับไปต่อ ขึ้นวิว2นะครับ ขึ้นไปที่วิว2กัน ไปครับไป ตอนนี้ขาเริ่มเป็นตะคริวนะครับ ขาเริ่มเป็นตะคริวแล้วครับ ไม่พักไม่ยอมพัก ไม่ยอมพักขา ครับขึ้นดอยได้อยู่ ขึ้นดอยได้อยู่ ไปครับไป ตอนนี้เราผ่านจุดชมวิวที่2มาแล้วนะครับ เราผ่านจุดชมวิวที่2มาแล้ว ขึ้นวัดพระธาตุต่อครับ นะครับไปขายังได้อยู่ ไปครับไป เสร็จแล้วเราก็ขึ้นมาถึง วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ โอเคนะครับ นี้เราก็ขึ้นมาถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้ว เดี๋ยวเราจะวนกลับลงไปนะครับลงไปข้างล่าง พักเหนื่อยแป๊บนึงครับพักเหนื่อยก่อน เดี๋ยวลงล่างครับวันนี้ขาตึงครับวันนี้ขารู้สึกตึงๆครับ ไม่ได้พักขาเมื่อวาน ไป100 โลครับ ไปดอย ไป ร่วมงานนะครับ เมื่อวานไปร่วมงานปั่น ของ สันกำแพง ไม่ได้พักครับวันนี้ขึ้นดอยสุเทพต่อ ขาตึงครับรู้สึกขาตึงๆนึกว่าจะเป็นตะคริว อันนี้นึกว่าจะเป็นตะคริวนะครับ แต่เราก็ขึ้นมาถึงไม่เป็นครับไม่เป็นรู้สึกว่าตึงแค่นั้นเอง รู้สึกว่าขามันตึงๆครับ โอเค ตอนนี้เราจะเดินทางลงข้างล่างครับ ไปครับเจอกันข้างล่างครับเจอกันข้างล่างไป ครับนักปั่นอาวุโสครับขึ้นมาดอยสุเทพแล้ว ครับถึงดอยสุเทพแล้ว ขึ้นมาถึงก็นั่งพักก่อนครับ ครับ <laughs> เอา เนาะ <laughs> ครับไป เนาะ พักผ่อนก่อน ไปไหนต่อครับ
อาจจะลงไปแล้วครับ
อาจจะลงแล้วครับครับผม
มาคนเดียว
มาคนเดียวครับ ไปครับเดินทางลงครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่โค้งขุนกันนะครับขุนกันขึ้น วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ คลิปนี้เราขึ้นมาแค่ดอยสุเทพนะครับรู้สึกว่าขาตึงครับวันนี้เราจะเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับลงไปข้างล่าง ครับคลิปนี้ จะเป็นแค่นี้นะครับถ้าชอบวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเป็นการกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเราแจ้งเตือน เราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผมคนมักปั่น Channel ครับ เราจบที่ ขุนกันครับ ทางโค้งขุนกันครับ นะครับก็จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับคนมักปั่น Channel นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายกลับบ้านแล้วครับ โค้งขุนกันนะครับกลับบ้านแล้วครับลงล่างแล้ว จะมาที่วิวที่หนึ่ง